ไอวามนั่งตักพ่อมั้งไหม ไปไหนวา คุณณภัทรส่งมาสิบดวง อะไรคะนั่งตักพ่อไหม ส่งดาวให้สองสาวไลฟ์นานๆนะคะพ่อพ่อ คุณหวาน หวานส่งมาหนึ่งร้อยดวง คุณฮิปปี้ส่งมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าดวงขอบคุณครับ คุณขวัญส่งมาสิบดวง คุณชลกรส่งมาห้าสิบดวง
อันนี้เรียกว่าอะไร ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ต เครื่องบิน <laughs> ล็อกเก็ตลูก อืม ขี่ไดโนเสาร์เหรอฮะ อืม คุณแนนซี่ส่งมาหนึ่งร้อยดวง โอ้ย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  กดแล้วมีอะไรคะ กดแล้วได้อะไร อะไรนะลูก อ๋อใช้ยา หายยัง อ๋อทายาหนูทายาให้พ่อเหรอ จะทายาให้พ่อเหรอคะ ขี่อะไรลูกอันนี้เรียกว่าอะไรคะ ไดโนเสาร์ พิกัดชุดเหรอเดี๋ยวไปถามมามีให้นะ อ่ะเดี๋ยวไปถามมามีหน่อย ไอวาอันนี้พิกัดชุดของอะไรอ่ะ
อันนี้เอ่อ
Endless Holiday อ่ะเนี่ยเนี่ย
ชุดน่ารักนะแบรนด์นี้
ดูมามีชอบ
ใส่ชนกับผู้ปกครองที่โรงเรียน
ตลอดเลย
<laughs> บ่อยมาก กลัวอะไรคะ ไดโนเสาร์เหรอ
คุณดาลิสยาใช่ไหมดาลิสยาส่งมาห้าร้อยดวงครับขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องกลัวไปไปเอาไปเอารถมาขับ